คุณครับ เคยสงสัยไหมครับว่าคนที่จะบรรลุแก่นธรรมในพระพุทธศาสนานั้น เขาจะต้อง บรรลุธรรมข้อไหน ถึงจะไปถึงที่สุด แห่งแก่นแท้ของความจริงอันประเสริฐ แน่นอนครับเรารู้กันดีว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ซึ่งเป็นความจริง4ประการนั่นก็คือทุกข์ นิโรธ สมุทัยมรรค ก็เป็นความจริงที่ไม่อาจจะหลีกหนีพ้น แต่ในท้ายที่สุดครับ ธรรมะที่พระพุทธองค์ให้นั้นมีเยอะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ไม่ว่าจะเป็น พรหมวิหารสี่ ไม่ว่าจะเป็น อิทธิบาทสี่อันเป็นหนทางความสำเร็จสี่ประการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของสังโยชน์ มงคล38ประการ นิวรณ์5ต่างๆครับคุณและหลายคน อาจจะสับสนหรือก็อาจจะไม่อยากท่องจำเยอะ ก็เลยในสมัยพุทธกาลครับมีคนถามพระพุทธองค์ว่า มีสักประโยคหรือเปล่าที่จะทำให้เราสามารถบรรลุธรรม แห่งพระพุทธศาสนาได้ พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่ามีคำนั้น ซึ่งก็เป็นภาษาบาลีว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ แปลว่า ทุกสิ่งทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เพราะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องสมมุติครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดบวกก็เป็นเรื่องสมมุติความคิดลบก็เป็นเรื่องสมมุติ ความดีก็เป็นเรื่องสมมุติความไม่ดีก็ไม่เป็นจริงมันเป็นเรื่องสมมุติรวมไปถึง ความสุขเองก็เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาความทุกข์เองก็เป็นเรื่องสมมุติ เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ครับ ไม่ว่าธรรมะข้อไหนก็ให้ม้วนลงมา อยู่ในคำว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ อันบอกว่า ทุกสิ่งทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความโลภความหลงความโกรธต่างๆ ก็ไป เกาะมันไว้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองก็เกาะมันไว้ไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เราจะ ยึดมันได้เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน nothing nothing ก็คือมันไม่มีอะไรมันคือสุญญตามันคือความว่างเปล่า มันไม่มีอะไรมาตั้งแต่แรกและมันจะหายไป ยึดติดอะไรไม่ได้และไม่ไรก็ตามครับที่เราเข้าใจแก่นธรรมข้อนี้เรา ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจำข้อธรรมต่างๆถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ขนาดนั้น แต่เรารู้แค่ข้อเดียว แล้วก็ระลึกรู้อย่างนั้นอยู่เนืองๆครับ ก็จะทำให้คุณกับผมนั้นได้เจริญสติปัญญา ได้เจริญปัญญา ไปจนกระทั่งถึงจุดที่เรียกว่ามีอิสรภาพในการใช้ชีวิต ในโลกใบนี้อย่างมีความสุข โดยที่จิตวิญญาณของเรานั้นก็สวยงาม มากขึ้นไปด้วย และ ผมมั่นใจเหลือเกินนะครับว่าเรื่องราวนี้จะทำให้คุณ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละทุกลมหายใจไปได้อย่างมีความสุข และถ้าหากว่าเรื่องนี้มีคุณค่ามากพอ ขอได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ตามช่องทางต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ